ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา มีการใช้นโยบายใหม่สำหรับการซื้อสินค้าปลอดภาษีในมณฑลไหหลำ โดยตอนเดินทางออกจากเกาะ นักท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องแสดงสินค้าให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบใน สอง กรณี กรณีแรกคือสินค้าปลอดภาษีที่มีราคา ห้าหมื่น หยวน หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป สามารถซื้อแบบ guaranteed pick-up โดยผู้ซื้อสินค้าจะต้องจ่ายเงินมัดจำไว้ล่วงหน้า เมื่อรับสินค้าแล้ว เจ้าหน้าที่จะคืนเงินมัดจำจำนวนเท่ากับค่าภาษีนำเข้าของสินค้านั้นให้กับผู้ซื้อ ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องไม่ใช้สินค้านั้นบนเกาะไหหลำ ส่วนกรณีที่สอง คือสินค้าปลอดภาษีที่มีราคาน้อยกว่า สองหมื่น หยวน หรือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท สามารถซื้อแบบ Buy Now and Pick Up โดยนักท่องเที่ยวสามารถซื้อและรับสินค้าได้ทันที สินค้า สิบห้า หมวดที่อยู่ในรายการ Buy Now and Pick Up เช่น เครื่องสำอาง น้ำหอม กระเป๋า กระเป๋าเดินทาง นมผงสูตรสำหรับทารก ยกเว้นสินค้า นาฬิกา เครื่องประดับ ไวน์ และสุรา ที่ไม่รวมอยู่ในกรณีนี้ ในเดือนแรกหลังจากนโยบายนี้มีผลบังคับใช้ มีการซื้อสินค้าปลอดภาษีแบบ Buy Now and Pick Up สูงถึง สามร้อยสี่สิบแปด ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และแบบ Guarantee Pick Up เกือบ หก ล้านหยวน หรือกว่า สามสิบ ล้านบาท นักท่องเที่ยวจากมณฑลเสฉวนบอกว่า
更好嘛，选择性更多，品牌也很齐全。
นโยบายนี้ทำให้สามารถรับสินค้าขนาดเล็กได้ทันทีและสินค้าขนาดใหญ่จะถูกส่งตรงถึงบ้านฟรี
小件的东西我们可以直接提走，然后大件的它。
ช่วยสร้างประสบการณ์การช็อปปิ้งที่น่าประทับใจ